สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันดีเก่านะครับกับกับผมกองสมพานนะครับ ที่ฟาร์มกบ สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลเขาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัด มหันสารคามหาสารคามนะครับพี่น้อง นี่ฟ้าปิดพี่น้อง นี่ นี่ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่น้องได้ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับก่อนที่ไปเฮ็ดงานมา ฟ้าปิดพี่น้องฝนตกลิ้น นะครับ มาเบิ่งกบกันเขาอยู่ตรงไหน อยู่สำบายดีนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้เขากันพี่น้องฝนตก จังหน่อยขึ้น ฝนตกลิ้นเขาลิ้นลิ้นนี่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำข้างนอกข้างหลังครับพี่น้อง ไหลออกดีขนาดเลย ไหลจากจากออกดีขนาดเลย นี่ที่รองน้ำไว้เขาไหลออกนะครับ ไหลดีเลย งูน้ำเขา บ่อนี่ลืมกุญแจมามีกุญแจอยู่ในบ้านนะครับ บ่ได้กุญแจมาขึ้นเดี๋ยวให้ด็อกเตอร์มาเปลี่ยนบอลที่สองบอลนี่นะครับ สองบอลนั้นใช้ได้อยู่ เปลี่ยนที่สายก็ได้สองบอลนะครับเพราะว่ามันบ่ถือบ่ถือไอฝน อันนี้ก็ถือไอฝนได้พี่น้องนี่ นี่ ถือไอฝนนะครับฝนตกดิน เดี๋ยวผมจะผ่ามาคุ้มให้เขาไปนี่ ผ่าดำมาคุ้มกันฝนให้เขานะครับ <coughs> พุ่นหยุดหยุดหยุดอยู่พุ่น ผ่ามาคุ้มเครื่องไว้ก่อนครับพี่น้อง โอ้ ตื่น ผ้าดำคลุมให้เขาพี่น้อง ผ้าดำบ่พอเดี๋ยวหามาอีกนะครับ จานเขาดีเปลี่ยนน้ำเขาดีนะครับ โน่นี่ทั้งหมดอยู่ แสดงว่าปิด เขาปิดนั่นไว้เลย เขานั่งทับบ่อนั่งทับหม่องน้ำไหลออกไว้ เห็นว่าแล้ววะ <laughs> นั่งทับไว้น้ำออกนะครับ นี่คือกันนั่งทับไว้ ขาออกเด้อขาออกเด้อทับขาเด้อ เรื่องถูกกินน้ำเน่าแล้ว <laughs> น้ำกบแล้วเพราะว่าเขามีอาหารเศษอาหาร เหลือนะครับกับพวกเหี่ยวพวก อุจจาระเขานะครับ ถูกกินแล้ว นี่ ทั้งหมดอยู่ โอ้บอลนี่คือไหลรุนแรงเลยโจกโจกเลย ไหลแห้งเลยบอล เดี๋ยวผ่าพื้นนั้นมาใส่อยู่พอดีเลยพี่น้อง พื้นน้อยๆ เอ๊ะผ่าตามผมมาใส่บนตอนนี้ ใส่น้ำให้เขาน้ำไม่เขา ฝนกำลังตกลิ้นลองค่อยๆพี่น้อง เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเอาสังกะสีมาใส่เขาข้างบนเนี่ยสิมุ่งสังกะสีให้เขา หรือจะเอากระเบื้องดีเนาะพี่น้องคิดท่านหลอกอยู่นะครับ เสียแบบไหนเขาดีเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์คนว่าสวัสดีครับ